เราพร้อมเสมอ ที่ว่า จะไม่หวั่นไหว บางวันจะได้รับประทานอาหารบางวันจะไม่ได้รับประทานก็ตามใจ จะคงหวั่นไหวอาจจะคงเป็นผู้ไม่หวั่นไหวอยู่เสมอ ถ้าคนนั้นมันมีอะไรดีบ้างมันคงไม่หิวข้าว อย่างที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ใหม่ๆมีความพอพระทัยเสวยวิมุตติสุขในการตรัสรู้ ซึ่งตามพระบาลีกล่าวว่า ไม่ได้ฉันอาหารถึงสี่สิบเก้าวัน ข้อนี้เป็นความจริงที่เชื่อถือได้ในเมื่อได้ใคร่ครวญดูแล้ว ถ้าสี่สิบเก้าวันมากไปเอาสักเจ็ดวัน ก็ยิ่งเป็นความจริง หรือเป็นสิ่งที่จะเป็นไปได้ ถ้าคนนั้นมันมีอะไรดี มันพอใจในความดีได้ มันลืมหิวข้าว ถ้ามันเป็นคนโง่เต็มไปด้วยกิเลสอนุสัยอยู่ทั้งวันทั้งคืนมันคงหิวจัด เว้นสักครึ่งวันมันก็คงจะทำไม่ได้ คอยพยายามสร้างสรรค์ความดีพอที่จะอิ่มได้อิ่มอกอิ่มใจได้ จนไม่หิวข้าวซึ่งเป็นความหิวในทางร่างกาย คนเสียใจก็กินข้าวไม่ลง มันอิ่มประเภทหนึ่งคนดีใจก็กินข้าวไม่ลง เพราะมันอิ่มอีกประเภทหนึ่งไปสังเกตดูให้ดีๆ เดี๋ยวนี้เราเป็นคนมีใจคอปกติ เราก็ อาจจะบังคับได้ เพื่อสร้างความเข้มแข็งอดทน นึกถึงพระพุทธเจ้า เมื่อท่านกระทำทุกขกิริยาก็ดี เมื่อท่านตรัสรู้แล้วก็ดี สิ่งที่เรียกว่าข้าวปลาอาหารนี่ไม่มีความหมายอะไรเลย เดี๋ยวนี้มันมีแต่ลูกศิษย์โง่โง่ขี้ขลาดขี้กิน ไม่มีความอดกลั้นอดทนจนกระทั่งลืมพระพุทธเจ้าไปในแง่นี้ ถ้าได้ศึกษาสังเกตจนเห็น ความจริงแล้ว ปัญหาก็จะหมดไป เรื่องอดข้าวคือเว้นอาหารสักวันหนึ่งนี่ เป็นเรื่องของลูกเด็กของของ ลูกเด็กๆอมมือก็ได้ ไม่มีความหมายอะไร เราได้เคยคิดเปรียบเทียบให้ดูเมื่อบางปีว่า ถ้าเราประเทศไทยสี่สิบล้านคนอดข้าวกันคนละวันนี่ จะประหยัดเงินได้หลายร้อยล้าน แล้วเงินนี่ไปช่วยใครที่ไหนก็ได้ ถ้าเดือนหนึ่งช่วยกันอดสักวันหนึ่งทุกๆเดือนเนี่ยก็จะมีเงินเหลือเยอะ เอาไปช่วยใครอะไรที่ไหนก็ได้ นี่คือผลของความกล้าหาญ หรือว่ามันกินในบุญกินความดีอิ่มจนไม่ต้องกินข้าว แล้วก็เอาข้าวที่ไม่ต้องกินนั่นนะไปช่วยเหลือคนอื่นที่มันยังต้องกิน ในโลกนี้กำลังพูดกันว่าอาหารกำลังขาดแคลน การที่จะเว้นอาหารเสียสักวันหนึ่งนี่ก็ รวมอยู่ในบทเรียนที่เรียกว่าเป็นการล่ออายุ ด้วยเหมือนกัน ที่ก็ไปคิดดูพิจารณาดูยังมีหลายเรื่อง ที่จะต้องเอามา พิจารณาเกี่ยวกับการ ล่ออายุ ทีนี้สำหรับคำว่าล่ออายุนี่ฟังดูแล้วมันเป็นคำตลกตลกยังไงอยู่ ถ้ามันเป็นคำที่ ตลกตลกก็ไม่เป็นไรเอามาขอรับผิดชอบ ฟังดูในภาษาคน ความหมายมันยังรวนเรอยู่ไม่รู้ว่าจะล่อไปทำไมกัน สำหรับคนที่ไม่รู้จักว่าอายุคืออะไรด้วยแล้วก็ยิ่งล่อไม่เป็นล่อไม่ได้ มันก็เลยเป็นคำพูดที่ ไร้ความหมาย เขาจะรู้สึกว่ามันไร้ความหมาย แต่ถ้ากล่าวตามที่แท้จริงที่ถูกต้องในภาษาธรรมแล้วมันก็ มีความหมายมาก เป็นคำที่มีความหมายจริงแท้ แล้วก็ถูกต้อง ที่ว่าจริงแท้ก็คือเป็นการล่ออายุกันได้จริงๆ ที่ว่าถูกต้องนั่น ก็เพราะมันมีประโยชน์ เรายังขอยืนยันอยู่ตลอดเวลาว่าการล่ออายุนี่มันมีประโยชน์ และมันถูกต้องในข้อที่ว่ามันเป็นสิ่งที่ควรล่อ เพื่อให้มันฉลาดขึ้นบ้าง ไอ้ล่อนี่มีหลายความหมาย ล่อให้เขาโกรธให้เขาเกลียด นี่ก็ไม่ควรจะทำ แต่ล่อให้เขานึกได้เนี่ย มันก็มีประโยชน์ดี แต่คนเขาไม่ได้เจตนาจะล่อกันอย่างนั้นมันจะมักจะล่อด้วยกิเลส ก็ทำให้เกิดโกรธกันเกลียดกัน คำว่าล่อจึงมีความหมายหลายชั้น ไอ้คำว่าล่อนี่มันมีความหมายสนุกขบขันรวมอยู่ด้วย นั้นถ้าทำเป็นใช้เป็นมันก็ป้องกันการเกิดความโกรธได้ ที่ลึกไปกว่านั้นก็คือล่อตัวเอง ล่อตัวเองนี่ก็ต้องสมมติว่ามันเหมือนกับคนสองคน อยู่ในร่างกายเดียวกัน ให้คนหนึ่งมันล่อคนหนึ่งได้ คือสติปัญญามันล่อความโง่ก็ได้ แต่บางทีความโง่มันก็ล่อสติปัญญา ข้อนี้มันแล้วแต่ว่าไอ้คนคนนั้นน่ะมันโง่มาก หรือมันมีสติปัญญามาก ถ้ามันมีสติปัญญามาก สติปัญญาของมันก็ล่อความโง่ได้ แต่ถ้ามันโง่มากแล้ว มันก็คงจะลำบาก ว่าจะเอาความโง่อันไหนมาล่อสติปัญญา ดังนั้นก็ล่อไปอย่างผิดๆตามประสาของคนโง่ รวมความว่าเราล่อตัวเองนี่เป็นความมุ่งหมายที่แท้จริง และเราให้คนอื่นช่วยล่อ คือปวารณาไว้เลย ถ้าเห็นว่าโง่ตรงไหน ไม่เข้าทีตรงไหนก็ช่วยบอก อย่างนี้เรียกว่าให้คนอื่นเขาช่วยล่อ นับว่ามีเหตุผล จะดูกันอีกสักนิดหนึ่งว่าทำไมจะต้องล่อ ถ้าเรา ล่อตัวเองได้ มันก็กันผีล่อ ถ้าผีมาล่อเนี่ยมันเลวกว่า มันเสียหายกว่ามันร้ายกาจกว่าคือมันเลวกว่านะ แต่เราตัวเองล่อตัวเองเสีย มันดีกว่าให้ผีมันล่อ ถ้าใครกลัวผีล่อก็รีบล่อตัวเองเสีย ให้หมดปัญหาไปเสียก่อน คำว่าผีมันล่อหรือผีมันหลอกนี่ หรือมันจะฟังถูกกันทุกคน แต่น้อยคนที่จะฟังถูกถึงที่สุด ว่าความหมายแท้จริงนั่นเป็นอย่างไร